สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับผม สุพรรณออโต้คาร์ชุมแพถนนชุมแพภูเขียวตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับผมดูครับ พ่อแม่พี่น้องดูครับ แม่งสวยจริงคันนี้ผมเปิดภายในดูเมื่อกี้ แม่งกลิ่นใหม่ยังอยู่อ่ะคือกลิ่นใหม่เตะดังเลยคือเปิดมานี่ได้กลิ่นใหม่อ่ะกลิ่นใหม่ของรถกลิ่นใหม่ของเบาะกลิ่นใหม่ของคอนโซลอ่ะใหม่จริงๆแล้วสีขาวหายากกับนิสสันอัลเมร่าครับเกียร์เหมาะ เกียร์ออโต้ ตัว E Sport Tech ครับผมสีขาวปีพศสองพันสิบสี่ รถนี่ไม่ต้องพูดถึงไร้ที่ติสีขาวมุกสวยๆใหม่ๆออกรถศูนย์บาทไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำออกรถศูนย์บาทไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำขอแค่คุณไม่ติดเครดิตมีอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเอกสารไม่ต้องใช้เอกสารไม่เกี่ยวข้องบัตรประชาชนตัวจริงใบเดียว สี่พันเจ็ดร้อย บาทครับผมส่งเท่ากันทุกงวดตลอดทั้งสัญญาออกรถศูนย์บาทไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำ สี่พันเจ็ดร้อย บาทส่งเท่ากันทุกงวดตลอดทั้งสัญญาครับนิสสันอัลเมร่าใหม่จริงๆให้ห้าดาวเลยคันนี้ใครหาอยู่รีบด่วนครับมีคันเดียวสวัสดีครับ